YADAGamecenter บริการเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถ้าทุกคนสนใจนะครับ สามารถลงไปที่ใต้ description แล้วทักหา YADAGamecenter ได้เลยครับ อย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากช่อง 7 โอซาด้วย แน่นอนครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับกำลังตามหาร้าน gift game pass และขายของในแบบต่างๆใน Roblox อยู่ใช่ไหมล่ะ ผมแนะนำร้านนี้เลย Nemo Shop บริการที่จริงใจ บริการไว ไว้ใจได้ มีกิจกรรมหน้าเพจ Facebook แจกของฟรีตลอด หากสนใจรายละเอียดที่ใต้คลิปเลยนะครับ เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jetoza ช่องกันอีกเช่นเดิมครับในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนครับไปตีตัวไฮดราครับเรียกได้ว่าน่าจะเป็นตัวที่ตีต่อจากตัวเลดวัวนั่นเองครับก็ลองมาตีกันดูนะครับเพราะว่าสิ่งที่คุณจะต้องใช้จากดันไฮดราเนี่ยเรียกได้ว่ามันคือการต่อยอดที่ทำให้ดีคุณเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับและเซตไฮดราเนี่ยมันเหมาะสมกับการที่จะไปใส่กับตัวละครประเภทไหนบ้างครับคลิปนี้บอกเลยว่ามีคำตอบครับแล้วก็จะพาไปตีให้ดูนะครับและการจัดทีมตัวละครมีตัวอะไรสำคัญได้บ้างนะครับและตัวไหนไม่มีใช้ตัวไหนแทนได้บ้างครับบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยครบครันครบจบให้คุณได้รู้อย่างแน่นอนนั่นเองครับซึ่งการบอกตีไฮด้านี้เนี่ยผมจะเริ่มตีนะครับชั้น 10 เลย แต่ว่ามันจะนำไปใช้ได้กับทุกๆชั้นที่คุณยังไม่ได้ตีนั่นเองแล้วกันนะเรียกได้ว่านำไปเป็นแนวทางได้ก่อนละกันนะครับถ้าทุกคนชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับข้อมูลนี้
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน
ไปดูกันเลยครับ
map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับ และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเนี่ย วันนี้ผมขอนำเสนอครับ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น UG Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับ ถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตาม หรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับ ซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้ แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟ หรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับโดย UG Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาท ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด UG Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลย แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ JEJEJE เพื่อรับส่วนลดอีก 20 บาทด้วยนะครับ กับตัวไฮดรานะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวบอสลำดับ 2 ที่ผมแนะนำว่าทุกคนตีนั่นเองครับและก็ damage ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวละครอย่างปาสคานั่นเองครับเราอธิบายคร่าวๆก่อนครับว่าเซตดันนี้เนี่ยมันมีอะไรสำคัญบ้างนั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับเซตดันนี้เนี่ยมันจะมีเซตผู้ล้างแค้นนะครับเซตหมอผีเซตผู้ปรับสมดุลนั่นเองครับหลักๆเลยครับเซตผู้ล้างแค้นเนี่ยจะเพิ่มปริมาณความเสียหายที่สร้างขึ้นคือ 15% 30% แล้วก็ 40%กับความเสียหายที่ใส่บอสด้วยเช่นกันนะครับโดยบอสเนี่ยหลักๆแล้วจะมีเป็น castle ครับหรือว่าปราสาทกิลนั่นเองครับการตีบอสเหล่านี้นับเป็นบอสด้วยเช่นกันนะครับและก็ dungeon พัฒนารายวันนะครับหรือว่าเป็นดันธาตุที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับก็สามารถลงได้ด้วยเช่นกันครับรวมถึง story นะครับไอ้ด่านที่เป็น1-10 2-10 15-10 10 20 30 40 อะไรเงี้ย พวกเนี้ยจะนับเป็นบอสหมดเลยนั่นเองครับ เท่ากับว่าเซตนี้เนี่ยมันจะนำไปใช้กับการตีบอสเหล่านั้นได้ง่ายเช่นกันนะครับ โอเคไหมฮะ แต่เหตุผลที่ว่าเรายังไม่เน้นฟาร์มไฮดราในช่วงแรกเนี่ย เพราะว่า
มันทำ stat ได้ค่อนข้างยากนั่นเองครับ stat ในที่นี้ก็คือพวกค่าอัตรา critical นั่นเองครับในการเล่นเกมหลายๆเกมเนี่ยนะครับต้องพูดว่าการทำอัตรา critical ได้ก่อนเนี่ยมันจะรีด damage ต้นของคุณนะครับมาได้อย่างง่ายดายนั่นเองครับส่วนใหญ่ทุกเกมเนี่ยจะเป็นการตีติด critical แล้วทำ damage เป็นคูณ 2 หรือว่าคูณ 1.5 ก็ว่ากันไปนั่นเองแล้วกันนะครับหรืออาจจะเป็นตัวที่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 150% หรือว่า 200% หรือว่า 100% เป็นหลักนั่นเองแล้วกันนะครับโอเคไหมประมาณนี้ครับเท่ากับว่ามันจึงเป็นดันที่ยังไม่สำคัญณตอนแรกนั่นเองครับมันจึงเป็นดันลำดับที่ 2 หลังจากที่คุณฟาร์มวัวไปแล้วนั่นเองเนาะซึ่งเซตอันนี้ครับสำหรับผู้ล้างแค้นเนี่ยเหมาะกับใครบ้างครับหลักๆเลยเหมาะกับแทโอนั่นเองครับโดยแทโอเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการตีติด critical 100% อยู่แล้วในตอนที่ C6 นั่นเองครับโอเคนะ คุณสามารถย้ายมาเล่นเซตนี้ได้เลยนั่นเองครับในการฟาร์มด่าน Nightmare หรือว่าลุยด่านต่างๆนานาได้นะครับบอกเลยว่าแทโอจะมีประสิทธิภาพรีด damage ได้ดีมากๆครับแล้วก็เซตนี้ครับเหมาะกับการตีบอสตัวต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างเซอินที่เอาไว้ตีบอสมังกรครับตัวละครเอสปาดาครับที่เอาไว้ตีตัวบอสวัวครับแล้วก็นักล่าเหล็กไหลนะครับหรือว่าไฮดราก็คือตัวละครอย่างปาสคานั่นเองครับถ้านึกภาพไม่ออกตามนี้เลยครับกลยุทธ์มีบอกอยู่เนาะนี่ครับเซอินตัวนี้เลยนะครับต่อมานะฮะตัวเอสปาดานะครับที่ไว้ลงดันนี้นั่นเองครับ นี่เลยไม่ใช่นี่เดซี่ขออภัยนี่ครับ ตัวนี้เลยนะครับและต่อมาครับดันปาสคานนะครับหรือว่าดันที่เอาไว้ลงเจ้าตัวนี้ก็คือปาสคานตัวนี้นั่นเองครับโอเคไหมฮะนี่คือตัวละครเรียกว่าเป็น 3 เสาหลักที่เราเอาไว้ตีบอสทุกตัวและเก่งที่สุดครับเหมือนเดิมครับถ้าไม่มีปาสคานเราใช้เป็นยูริ แทนนั่นเองนะครับและแน่นอนครับใน formation ของตัวด่านก็จะประมาณนี้เลยแต่เดี๋ยวเราค่อยมาพูดนะครับแต่เราจะพูดถึง item อันอื่นก่อนที่เหลือนะครับอย่างที่บอกครับเซตนี้ถ้าอยากตีบอสแรงอยากผ่านง่ายเซตนี้คือสำคัญและก็ตีปราสาทกิลนะครับสำคัญสุดๆเลยนะครับซึ่งใครที่เน้นตีกิลเนี่ยนั่นต้องรีบหาแล้วนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่จำเป็นต้องรีบหาเยอะขนาดนั้นเพราะเอาจริงๆแล้วเขาก็จะไปฟาร์มเซตวัวกันเหมือนเดิมครับเพราะว่าตัวละครอื่นๆมันไม่ได้ใช้เซตนี้นั่นเองนะครับโอเคไหมต่อมานะฮะเซตนี้ครับเซตหมอผีเนี่ยมันเป็นเซตที่เรียกว่าเป็นผลเข้าเป้าครับผลเข้าเป้าหรือว่าความแม่นยำนั่นเองครับเรียกได้ว่าความแม่นยำเนี้ยจะหักลบนะครับกับการต้านทานผลนั่นเองครับเรียกได้ว่าการโจมตีติดของเพื่อนเราเนี่ยนะครับหลักๆเลยเอาเป็นเช่นจะเป็นยูชินแล้วกันเนาะหรือว่าตัวละครอย่างอื่นๆนะที่แปะ debuff แปะช็อตแปะแช่แปะโควิดอะไรเงี้ยครับพวกตัวละครสาย CC หรือสาย debuff จะใช้เป็นเซตนี้กันซะส่วนใหญ่เลยนั่นเองครับหลักๆเลยคือการใส่พวกนี้เข้าไปเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คุณมีโอกาสติด 100% นะครับโอกาสติดของคุณยังเท่าเดิมตามที่ skill มันบอกอยู่นั่นเองครับแต่แค่ว่าผลเข้าเป้านี้จะไปหักลบนะครับกับการต้านทานผลนั่นเองครับพูดง่ายๆเลยครับว่าถ้าต้านทานผลเป็น100คุณมีอันนี้นะครับที่เข้าเป้าเยอะเท่ากับว่าคุณไม่ได้ติด 100% ครับแต่คุณจะมีโอกาสติดตามเปอร์เซ็นต์ของ skill ของตัวของคุณเองนะครับประมาณนั้นเท่ากับว่ามีไว้ดีกว่าหลักๆก็เน้นใน PVP แล้วก็การดันหอคอยเพราะว่าพวก PVP กับหอคอยเนี่ยค่าต้านมันเยอะนั่นเองนะครับโอเคนะประมาณนี้นะครับต่อมาฮะเซตนี้ครับผู้ปรับสมดุลเนี่ยก็เป็นเซตที่ใช้ได้น้อยกับบางตัวเท่านั้นครับอย่างเช่นตัวละครอย่างลูดี้นะครับเป็นต้นเลยนะครับตัวละครอย่างยูชิน ที่ถ้าเป็น C2 แล้วจะใส่เซตนี้ได้ดีมากๆนั่นเองครับหลักๆก็คือทำให้ตัวละครนั้นไม่โดนหยุดการควบคุมการเคลื่อนไหวนั่นเองครับพวกแช่ช็อตหินนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยใน turn แรกครับทำให้ตัวละครเหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะมาช่วยเพื่อนได้ไม่ว่าจะเป็นการกางโล่นะครับหรือว่าการลบ debuff ต่างๆนานาได้เช่นกันครับไอ้พวกเนี้ยจะบอกกับตัวละครสาย support ช่วยทีมเป็นหลักนั่นเองครับก็แนะนำว่าให้หาไว้ก่อนนะครับไม่จำเป็นต้องรีบแบบรีบปั้นก็ได้แต่หลักๆ แล้วอย่างที่บอกครับว่าเซตตัวไฮด้าเนี่ยมันเฉพาะทางจริงๆนั่นเองแล้วกันนะครับโอเคไหมแต่ผมจะลงชั้น 10 ให้ทุกคนดูนะครับสำหรับไฮดรานี้ ซึ่งจะกดมือให้ดูครับแล้วก็จะอธิบายไปทีละตัวทีละตัวว่ามันเล่นยังไงครับก่อนอื่นครับเรามาพูดถึงกลยุทธ์กันก่อนครับ โดยกลยุทธ์นะครับเราต้องเข้าใจก่อนครับว่าในดันนี้เนี่ยมอนนะครับหรือว่าตัวบอสเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 หัวครับและหัวตรงกลางคือบอสนั่นเองซึ่งเราต้องตีครับโดยการตีบอสเราจะต้องเน้นจุดอ่อนเป็นหลักนั่นเองนะครับโดยแน่นอนครับตัวบอสเนี่ยจะมีการตีติดพิษและก็ผลอัมพาตด้วยเช่นกันนั่นเองครับหมายความว่าตัวละครที่คุ้มกันอัมพาตก็คือวิกตอเรียครับแล้วก็ตัวคุ้มกันติดพิษก็คือลูซี่นั่นเองครับล็อกแน่นอน 2 ตัวนี้นะครับและแน่นอนฮะเราจะ ทำการฆ่าตัวด้านข้างไม่ได้ครับเพราะตัวด้านข้างนั้นจะโจมตีโดนเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นเท่ากับว่าเราจะต้องมีตัวละครที่ใช้มุ่งมั่นโจมตีครับหรือเรียกง่ายๆว่าตัวละครที่มีค่าจุดอ่อนเยอะมากๆครับเรียกได้ว่าถ้าทำถึง100ได้คุณจะมีโอกาสผ่านได้แบบ 100% นั่นเองครับไม่มีตัวละครอย่างบิสกิตที่ buff จุดอ่อนก็ใช้เป็นอสุราครับในการที่จะปักหัวปักดาบลงไปที่ตัวบอสนั่นเองครับซึ่งอสุราเนี่ยจริงๆแล้วจะมีตัวนะครับเพิ่มจุดอ่อนอยู่แล้ว 50% นั่นเองครับคุณก็ไปหา option เซตอะไรก็ได้ครับใส่เป็นออฟหลักเป็นจุดอ่อนเพิ่มเข้าไปให้มัน 100% ครับแบบง่ายที่สุดเลยก็ไปตีมังกรครับใส่เซตจุดอ่อนมาง่ายมากๆครับมันจะทำตัวนี้ได้ 100% เท่ากับว่ามันจะล็อกหัวบอสแบบชัวร์ๆเลยครับเป็นระยะเวลา 4 turn นั่นเองนะครับโอเคไหมประมาณนี้นะครับผมไม่ชัวร์ว่าถ้าอัพดาวไปหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็น 5 turn ป่ะผมจำไม่ได้ก็ผมไม่ได้ใช้ตัวนี้แล้วผมจะเป็นบิสกิตแล้วนั่นเองนะครับก็สามารถใช้แทนได้นะครับในชั้น 5 6 7 8 9 10เนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยแต่ว่าชั้น 11 เป็นต้นไปบิสกิตจะมีประสิทธิภาพในการตบบอสได้มากกว่านั่นเองแล้วกันนะครับโอเคเนาะต่อมานะฮะ dealer ที่แนะนำหรือว่าตัว damage เนี่ยเราจะใช้เป็นบาสคานอยู่แล้ว ถ้ามีบาสคานก็เป็นยูริเหมือนเดิมครับ ซึ่งยูริเนี่ยมีความสามารถหรือว่าประมาณ damage นะครับเทียบเท่ากับตัวละครอย่างสนิปเปอร์หรือว่าจูพีเลยนะครับตามนั้นเนาะโอเคไหมครับถ้าเกิดว่าพอเราเข้าใจแล้วตัวละครจะใช้ประมาณนี้เลยครับ ซึ่งขาดตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้เช่นกันนะ ไม่ได้ว่าใช้ทุกตัวตรงนี้นะ ไอตัวเนี้ยไม่ได้ใช้ลองดูตำแหน่งหรือว่า comp มันดีๆนั่นเองครับ เท่ากับว่าถ้ามีปาสคานจะมีประโยชน์มากๆครับ เอาเป็นว่าเราไปดูทีมกันครับ โดยการจัดทีมเนี่ยผมจะจัดแบบนี้เลยครับ อย่างที่บอกครับว่าผมจะใช้รีน่าตัวนี้เป็นตัวทุกทีมทุกดันเลยครับ มันจะเล่นได้ง่ายมากๆครับ ต่อมาครับเรามาไล่ดูของสวมใส่ของแต่ละตัวครับ ตัวนี้ครับของสวมใส่เนี่ยผมจะใส่เป็นบล็อกหมดเลยครับ ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วนะครับ option ที่ดีของบิสกิตจริง ๆ แล้วสำหรับผมเองนะ ในมุมมองผมเนี่ยออฟบนครับจะเป็นป้องกันหมดเลยนั่นเองครับ ส่วนออฟล่างนะครับเรียกว่าเป็นออฟเสื้อผ้าแล้วกันเนาะควรจะเป็นบล็อกทั้งหมดเลยนั่นเองครับมันจะเล่นได้ง่ายกว่า แต่ว่าเนื่องจากว่าเซตนี้เนี่ยเป็นเซตแรกๆ และที่ผมใส่นะครับไม่ได้สนใจออฟรองอะไรมากมายก็คือเน้นใส่ไปก่อนเท่ากับว่าตอนนี้มันยังเล่นได้อยู่นั่นเองครับและความสำคัญของตัวละครอย่างบิสกิตเนี่ยถ้าคุณอัพ skill ไปนะครับลงอันนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆครับมันจะเพิ่มนะครับ ปริมาณความเสียหายที่สร้างเพิ่มขึ้นแก่บอสนะครับแบบนี้เลยเนี่ยแล้วก็จุดอ่อนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับจากเท่าไหร่อ่ะ 44% จะกลายเป็นเท่าไหร่วะนั่นแหละจำไม่ได้แล้ว 50 54% ใช่ไหมประมาณนี้อย่างที่เกมมันบอกเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับการที่มีจุดอ่อนเยอะนะครับมันก็จะทำให้เราเล็งหัวบอสได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่า buff เนี้ยมันจะ buff ให้กับตัวละครที่ damage สูงสุดในทีมเราเท่านั้น1ตัวครับแต่ว่าถ้าคุณเป็น C6 ปุ๊บเนี่ยมันจะให้2คนนั่นเองละกันนะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับโอเคไหมแล้วก็ C2 เนี่ยที่หลายๆคนเขาพูดกันว่ามันดียังไงครับหลักๆเลยคือตัวมันเองนั้นจะลดทอนนะครับ การโจมตี 5 เป้าหมายหรือว่าการโจมตีหมู่เอาง่ายๆครับ3ตัวเนี่ยไม่นับนะ 5 เป้าเท่านั้นครับลด 20% ตลอดเวลาถ้าตัวละครอย่างบิสกิตยังยืนในสนามนั่นเองครับเท่ากับว่าตัวเนี้ยมันยิ่งยืนนานยิ่งดีครับหลักๆคือเอาไว้ buff นะครับให้ตัวละครโดน damage เบาจาก 5 เป้าแล้วก็ทำให้ buff นะครับตีบอสแรงขึ้นแล้วก็ buff จุดอ่อนได้ด้วยเช่นกันครับนั่นเองเนาะต่อมานะฮะตัวละครอย่างรีน่าเนี่ยนะครับก็จะใช้เป็นเซตบล็อกเช่นกันครับซึ่งเหมือนเดิมครับตัวเนี้ยจะเน้นออฟหลักเป็น HP นั่นเองครับเพราะเราจะได้ heal ได้แรงๆครับแต่ว่าเหมือนเดิมครับเซตนี้ผมใส่ในต้นๆแล้วผมยังไม่ได้ถอดเลยนั่นเองครับก็จะเป็นพลังโจมตีทั้งหมด HP เปอร์เซ็นต์แล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเป็นลดทอนความเสียหายนั่นเองครับอย่างที่บอกครับผมแทบไม่ได้ถอดของตัวละครเลยเล่นตามมีตามเกิดค่อยเซตของไปแต่ตอนเนี้ยมันยังไม่มีเซตอะไรที่มาแทนได้ก็คือผมเกลือไอเทมนั่นเองครับก็คือใช้ไปก่อนเนาะซึ่งเหมือนเดิมครับตัวเนี้ยถ้าจะเน้นให้อัพ skill อะไรเป็นหลักก็จะเป็น skill แรกครับเพราะถ้าเราโจมตีธรรมดาไปแล้วมันจะ heal ให้ตัวละครที่เลือดต่ำสุดนั่นเองแล้วกันเนาะแล้วก็อันอื่นเนี่ยเวลาเราอัปเกรดไปก็จะ heal แรงขึ้นนั่นเองแล้วกันนะครับแค่นั้นไม่มีอะไรมากครับก็เท่ากับว่าตัวเนี้ย C2 เนี่ยอย่างต่ำๆเลยมันจะเพิ่ม crit damage ให้ทีมเรานั่นเองครับนี่เลยเพิ่มความสามารถนะครับหรือว่าเพิ่มความเสียหายของ critical damage นะครับ 34% C2 นะแต่ถ้าเป็น C0 เนี่ยเราก็เน้น buff อันนี้นะครับเพิ่มปริมาณที่สร้างขึ้นแล้วก็ลดป้องกันของมอนแถวหน้าได้นั่นเองแล้วกันนะครับเอาว่าประมาณนี้ครับถ้ากับ C0 ทุกตัวเนี่ยมันเล่นได้แต่ว่าก็อยู่ที่ของสวมใส่ด้วยแล้วก็การวางซีของคุณนั่นเองครับต่อมาครับตัวละครที่ชื่อว่าลูซี่เนี่ยหลักๆแล้วเราจะเอาไว้ทำการลบ debuff ที่ติดบนตัวเรานั่นเองครับอย่างอื่นเราไม่ได้ใช้เลยนะครับแต่ว่าเราเอาไปเล่นกับด่านอื่นในหอคอยอย่างนี้ได้นะตัวนี้นะครับปั้นไว้ไม่เสียหายนั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับตัวเนี้ยจะล็อกของเป็นป้องกันครับเพราะว่าหลายๆอย่างมันจะเป็นการ heal นะครับหรือว่าป้องกันของตัวมันเองเนี่ยนะครับจะใช้เป็นของป้องกันหรือว่า option ป้องกันเป็นหลักอยู่แล้วด้วยเช่นกันเนาะตามนั้นนะครับเท่ากับว่าตัวเนี้ยเอามาลบ debuff แล้วก็ยืนยาวๆได้เลยเช่นกันนะครับแค่นี้เองส่วน skill ไม่ต้องอัพก็ได้เช่นกันนะครับต่อมาครับตัวสุดท้ายนะครับวิกตอเรียครับตัวนี้สำคัญมากๆกับการเล่นในทีมนั่นเองครับหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการ buff อันนี้ครับแล้วก็ถ้าคุณเล่นด่านหลังๆเนี่ยคุณพยายามปั้นตัวนี้ให้มันติดนะครับจุดอ่อน 100% นะแต่ถ้าคุณมีบิสกิตแล้วตัวนี้จะปั้นแค่ประมาณ 40-50 แค่นั้นพอนะครับเพราะว่ามันรวมกันแล้วมันจะได้ 50 นั่นเองเพราะมันจะ buff 2เป้าเนาะอย่าลืมนะครับเท่ากับว่าตัวเนี้ยณตอนที่คุณยังมีบิสกิต C0 หรือ C2 เนี่ยหรือว่า C5 ยังไม่ C6 เนาะก็ควรจะทำตัวนี้ให้จุดอ่อนสูงไปก่อนมันจะได้ช่วยตัวละครอย่างปาสคานได้มากๆนั่นเองนะครับโอเคเนาะหลักๆเลยคือ skill นี้ครับก็คือการเพิ่มพลังโจมตีเวท 35% เพราะว่าผมเนี่ยทำการ buff skill มาแล้วเช่นกันนะครับโอเคไหมแล้วก็ระยะเวลาโจมตีเวทเพิ่มขึ้นจากเป็น4 turn เนี่ยก็คือคุณต้อง6ดาวด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ความสามารถพิเศษนะครับไม่มีอะไรมาก แค่ให้ตัวเอง อันนี้ผมอัพไปเพื่อแบบตัวละครจะได้ยืนถึกขึ้นเนาะ เมื่อเวลาใช้ skill ไปแล้วมันจะได้ฮิวเลือด แต่อันนี้ไม่ต้องสนใจมันมากครับ เราปล่อยผ่านเลยแล้วกันนะ ซึ่งการเล่นอันนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้เล่นผ่าน 100%นะครับ เพราะว่าตัวละครอย่างปาสคานตัวสุดท้ายครับ ผมไม่ได้ตีติด critical 100%ครับ การตีติด critical 100%คือ skill ดีนั่นเองครับ คุณจะต้อง C6 ก่อนอย่างต่ำๆนั่นเองครับ อารมณ์ประมาณอย่างแทโอเลยเนาะ ต้อง C6 ถึงจะตีติด critical 100%ครับ แล้วก็ทุก skill ของปาสคานควรอัพให้ตันนั่นเองครับ พูดถึงความสามารถ skill ของปาสคาน2 skill ที่สำคัญที่สุดก็คือ skill นี้ครับ ความหายนะของยักษ์ครับ มันจะฉีดมอนแรงมากๆครับ ยิ่งอัพ skill เนี่ยแทบจะเกือบ 500%เลยนั่นเองนะครับโอเคไหมแล้วการที่คุณใช้อันนี้เนี่ยท่านี้เนี่ยมันจะปรับใช้อัตรา critical นะครับ 50%เท่ากับว่าคุณทำ critical นะครับให้กับตัวนี้เพียงแค่ 50%เท่านั้นเลยนะครับ ต่อมานะครับท่านี้เนี่ยมันจะเป็นการ reset cooldown ของท่าฉีดนั่นเองนะครับ ก็คือ reset เลยแล้วก็ผมอัพ skill ไปแล้วนะครับ มันจะทำการให้ตัวเนี้ยนะครับมีได้รับความเสียหายก็คือไม่ได้รับความเสียหายนั่นแหละ2 turn นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆหรือว่าการโจมตี2ครั้งไม่ได้เรียกว่า turn หรอกการโจมตี2ครั้งเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆครับมันป้องกันความเสียหาย2ครั้งโคตรโหดโคตรเทพโคตรอันตรายนั่นเองครับแล้วก็พอเป็น2ดาวแล้วเนี่ยจะลด cooldown skill ลดลงมาเหลือ40วินาทีก่อนหน้านั้นน่าจะ80หรือ60เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนั่นเองแล้วกันเนาะถ้ากับว่าตัวเนี้ยเอาจริงๆแล้วเซตเนี่ยถ้ายังไม่ 6 ดาวควรจะใส่เป็นเซต critical 50% ไปก่อนนั่นเองครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยหาเป็นจุดอ่อนนะครับให้เยอะๆนะครับ 50-60% ไปเลยนะครับแล้วก็ใส่เป็นตัวโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ damage critical ครับซึ่งอย่างที่บอกครับอันนี้ผมใส่เป็นเซตนี้เพราะว่าผมดื้อรั้นไงมันจึงไม่ผ่าน 100% ครับถ้าผมกลับไปใส่เซต cri มันอาจจะผ่านมากขึ้นกว่านี้ด้วยเช่นกันนั่นเองครับเอาเป็นว่าประมาณนี้ครับตัวละครเซตคร่าวๆประมาณนี้ครับส่วนการโจมตีเนี่ยหลักๆเลยเราจะเน้นไปการ buff ก่อนนะครับแล้วก็จะเน้นไปที่ฉีดของเจ้าตัวปาสคานเป็นหลักเลยแค่นั้นครับป่ะเราไปดูครับวิธีการเล่นเล่นยังไงครับ ในการเรียง skill แรกๆครับจะเรียงแบบนี้เลยครับบิสกิตเนี่ย buff ไปก่อนนั่นเองนะครับ น้อง buff เพื่อเพิ่มจุดอ่อนให้กับตัวละครอย่างปาสคานครับแต่ว่าปาสคานผมเนี่ยจุดอ่อนมันไม่ 100% โอกาสที่จะเบ้ซ้ายเบ้ขวาเนี่ยมีสูงมากครับแล้วตามด้วยตัวละครอย่างลูซี่นะครับเนี่ยตอนนี้เราโดนมอนแปะ debuff มาแล้วครับโล่แตกเราก็ทำการล้าง debuff ไปเลยครับ ต่อมาฮะเราจะทำการ buff เวทด้วยตัวละครตัวนี้ครับ วิกตอเรียนั่นเองครับ แล้วผมจะตามด้วย skill ของรีน่านะครับประมาณนี้ คือแบบ buff ให้หมดไปก่อนนะ buff ให้หมดไปก่อนแล้วเราจะทำการนะครับตามด้วย skill ของปาสคานครับแล้วก็รี skill ไปตามนี้เลยนั่นเองครับซึ่งตอนนี้เราต้องลุ้นแล้วว่ามันจะโดนหัวตรงกลางไหมเพราะว่าตัวของผมเองเนี่ยจุดอ่อนมันไม่ 100% นั่นเองครับถ้าโดนตรงกลางก็ดีแต่โดนแล้วมัน cri ไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าของผมเหมือนเดิมครับจุดอ่อนน้อย cri ก็น้อยครับลำบากจัดๆเลยนะตอนนี้ อ่ะโดนตรงกลางครับติด cri จุดอ่อนถือว่าสวยมากๆครับณจุดนี้อ่ะผมจะทำการนะครับ reset cooldown ของตัวนี้ไปก่อนเลยนั่นเองครับ แบบนี้ครับทำการแบบ reset cooldown แล้วเราเนี่ยจะโดนโจมตีได้ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าเนี่ยเราจะอมตะประมาณ2 turn แต่ว่าตรงเนี้ยเราไม่ควรจะใช้อันนี้นะในเมื่อกี้ที่ผมเล่นไปนะครับเราควรจะฮิวไปก่อนจังหวะนี้ฮิวไปก่อนเลย ไม่เป็นไรครับชิวๆเราฮิวไปก่อนเลยนะครับแล้วก็จุดนี้เนี่ยเราจะทำการนะครับให้ตัวนี้ฉีดซ้ำไปอีกรอบหนึ่งก็เน้นให้มันลุ้นลงตรงกลางระหว่างนี้พยายามดู buff บนหัวนะครับด้วยนะครับว่าจุดอ่อนมันจะหมดหรือยังซึ่งเนี้ยเหลืออยู่1ถ้ามันตีธรรมดาไปมันจะหมดไปเลยนั่นเองครับอ่ะปุ๊บตรงกลางไหมโบ๊ะโอเคจบครับประมาณนี้คือหลักๆอะครับตัวละครอย่างปาสคานมันต้องเน้น บวกเรียกว่าเป็น combo เนาะกับตัวละครตัวนี้เนี่ยให้ได้มากๆเลยนั่นเองครับก็คือตัวละครอย่างบิสกิตนะครับถ้า combo แล้วบวกลบไปแล้วเนี่ยจุดอ่อนไม่ถึง 100% เนี่ยโอกาสที่จะเบ้ซ้ายเบ้ขวามันมีสูงมากๆเลยครับแต่ถ้าคุณทำไม่ได้ 100% แล้วเนี่ยมันจะตีตรงกลางเลยครับแค่นั้นจบครับเท่ากับว่าถ้าคุณยัง C0 ถึง C5 เนี่ยเล่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็น C แล้วก็แล้วแต่แต่ว่าคุณแค่ไปทำของให้มันแน่นครับเป็นอัตรา critical ขอสัก 50% ต่ำสุดๆขอ 45% นะครับแน่นอนครับและจุดอ่อนเนี่ยนะครับถ้าตัวละครอย่างบิสกิตยังไม่ได้ up skill นะครับมันจะมีอยู่เพียงแค่ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับเท่ากับว่าคุณจะต้องทำตัวนี้เนี่ยให้มันได้ประมาณ 55% เลยถึงจะดีที่สุดนั่นเองครับและต่อมาถ้าบิสกิตเนี่ยคุณ up skill นะครับไปแล้วนะครับเอาง่ายๆเลยติดแล้วคุณก็จะมีแค่ตัวโปรโตปาสคานเนี่ยนะครับจะเอาแค่ประมาณ 40% ถึง 50% หลักๆก็คือทำ50 แหละพอมัน up ขึ้นมาคุณจะได้ไม่ต้องไปเสียใจครับเกินดีกว่าขาดนั่นเองละกันนะนี่คือการลงนะครับตัวไฮดราเป็นหลักที่ทำให้เห็นแหละครับว่าลงได้นั่นเองครับสุดท้ายแล้วการวน skill เนี่ยมันแล้วแต่คนจริงๆครับว่าจะวนยังไงนั่นเองเนาะโอเคไหมครับประมาณนี้นะครับผมก็ลองไปดูแล้วกันนะว่าวน skill ยังไงแล้วกันเพราะผมเนี่ยไม่ได้ทำการสอนวน skill เนาะแน่นอนครับเรามาพูดถึงการวน skill กันหน่อยแล้วกันนะครับเราจะเริ่มจากการที่เล่นบิสกิต buff ไปก่อนครับเพราะว่า buff นี้เนี่ยจะอยู่ถึง5 turn เลยนั่นเองครับต่อมาครับ buff ไปเสร็จแล้วเราจะใช้ตัวละครอย่างลูซี่เนี่ยทำการลบ debuff เกราะแตกครับถ้าไม่งั้นเราจะโดนเจ็บแรงมากๆครับ buff ไปเลยครับต่อมาครับเรามาเล่นอันนี้ครับนี่เลย อันนี้เลยนะครับแค่นี้เลยมา buff ปุ๊บเสร็จแล้วเราทำการฉีดครับ1ทีแล้วก็ reset แล้วก็ฉีดอันนี้คือจบเลยนะครับหรือว่าถ้าคุณตัวบางเกินไปนะครับเราจะใช้เป็นแบบนี้ก่อนครับก็คือให้เจ้าตัวนี้เนี่ยให้รีน่าเนี่ยมันทำการรีแบบว่าเป็นการฟื้นฟู2 turn ของเราไปก่อนนั่นเองครับแต่ว่าให้หลังจากจบ buff นี้นะเท่ากับว่าเราจะมีการฉีดจริงๆแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเพราะว่า buff มันจะหายไปนั่นเองครับก็เรียงแบบนี้ได้เป็นรีน่าครับฉีดไป reset แล้วก็ฉีดจบแค่นี้จบเลยเราเรียง skill แค่นี้พอเพราะว่าพอ skill มันเรียง cooldown กลับมาหมดแล้วครับมัน buff นี่เสร็จมันก็จะไปฉีดต่อนะครับแล้วเราก็จะมี heal หลักๆแน่ๆแต่ว่าถ้าเรากดอันนี้ไปด้วยเนี่ยเพิ่มอีกสักอันหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะไม่ค่อยดีตรงที่ว่ามันจะไปแย่งการ heal ครับนะตามนี้เลยก็ลองดูแล้วกันแต่ว่าถ้าใครที่ทำของมา full มากๆแล้วเนี่ยเขาจะไม่เน้นสนใจ heal เลยครับเขาจะเล่นประมาณนี้เลยครับ3 4ปุ๊บแล้วก็อันนี้ buff ไปถึงทีตอนท้ายเพราะมันจะได้ฉีดรอบที่2ได้ทันท่วงทีนั่นเองแล้วกันนะหรือไม่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ1 2 3 4 buff หมดเลยแล้วตัวนี้ถ้า damage แรงเปรี้ยงๆฉีดทีเดียวนะครับบอส10ตายได้เลยนั่นเองแล้วกันนะครับแต่ว่าอันนั้นมันประมาณ C6 แล้วแหละแล้วก็ crit dam 300 บวกๆนั่นเองแล้วกันเนาะประมาณนี้ครับนี่คือการเรียง skill จ้ะเดี๋ยวผมกลับไปเรียงเหมือนเดิมก่อนแล้วกันเพราะว่า ID ของผมเนี่ยมันค่อนข้างกากกว่าคนอื่นเขาครับผมจะเรียงแบบนี้ครับ เนาะของผมมันจะค่อนข้างกากกว่าคนอื่นเขาผมจะเรียงแบบนี้จบนี่คือการเรียง skill ที่ผมเล่นนั่นเองแล้วกันนะครับโอเคเนาะประมาณนี้ โอเคนะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์นะครับในการตีบอสไฮด้านะครับตั้งแต่ชั้น 1 จนถึงชั้น 10 เลยครับ ใครที่ยังตีไม่ถึงเนี่ยก็ให้ใช้ตัวประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวละครอย่างตัวนี้เนี่ยพูดตามตรงนะครับไม่มีก็เล่นได้นะครับ แต่มันจะใช้ในพวกคอนเทนต์กิลแล้วก็ชั้น 11 เป็นต้นไป ซึ่งขาดมันไม่ได้เลยนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นอาซูราเป็นแทนนั่นเองครับ
รอคอย วันนั้นมาถึง
ซึ่งอสุราเนี่ยผมให้ดูครับเซตผมเอาแค่นี้เลยนะครับมันยืนไหวอยู่แล้วแล้วให้มันตายไปเพราะว่าเราล็อกเนี่ย5เป้า5 turn เพราะว่าจริงๆเนี่ยผมใช้ตัวนี้ก่อนที่จะใช้เป็นตัวละครของบิสกิตด้วยเช่นกันนะครับผมใช้แบบนี้เลย ซึ่งคุณดูดีๆครับผมมีจุดอ่อนอยู่แล้ว 50% จบแล้วก็มี passive 50% นี่ครับอันนี้ 70% เพราะมันเพิ่มดาวมาแล้วเป็น 70% ท่านี้จบเลยเท่ากับว่าถ้าคุณเพิ่มดาวไปนะครับมันจะจบเลยมันจะกลายเป็น 70% เท่ากับว่าคุณไปใส่เซตอะไรก็ได้นะครับมันจะเพิ่มจุดอ่อนแบบ 100% เท่ากับว่าคุณกด skill นี้ skill เดียวมันจะล็อกหัวแบบเป้งเป้งเข้าไปเลยแค่นั้นเองครับโอเคนะฮะใช้แทนกันได้หมดครับสุดท้ายแล้วครับการเอาบิสกิตมาเล่นคุณก็ต้องเข้าใจการทำงานมันด้วยครับว่ามัน buff อะไรไปแล้วคุณต้องหาอะไรเพิ่มให้กับตัวละครของคุณด้วยเช่นกันนะครับแต่สุดท้ายแล้วถ้าคุณเล่นตัวอาซูราเนี่ยตัวเนี้ยไม่ต้องหาจุดอ่อนเลยนั่นเองแล้วกันนะครับถ้ากับว่าเนี้ยมัน buff จุดอ่อน100มันล็อกหัวไปเลยตัวอื่นๆก็จะตีบอสที่หัวหมดเลยนั่นเองแล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลนะครับให้พวกคุณได้อย่างมากนะครับไม่ก็น้อยมากๆเลยก็ใครที่กรอคลิปหรือใครที่ข้ามคลิปเนี่ยก็จะได้ตามที่คุณได้ไปนั่นเองละหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะใช้ได้อย่างยาวๆนะครับแล้ววิธีนี้เนี่ยคุณจะใช้ได้ยัน 11 12 13 14 15 เลยนั่นเองครับสุดท้ายแล้วมันจะอยู่ที่ไอเทมสวมใส่ของคุณว่ามันถึกพอไหมมันสู้ได้พอไหมนะครับและหลักๆก็จะอยู่ที่ C ตัวละครด้วยครับยิ่ง C เยอะตัวละครยิ่งได้ stat ดีครับและยิ่ง C เยอะความสามารถ skill ก็จะยิ่งมีผลที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองละกันนะครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมนะสำหรับการตีนะครับตัวไฮดราตัวนี้นะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นการตีมังกรนั่นเองครับจะเป็นการสอนตีตัวละครที่ควรหานะครับและถ้าไม่มีจะใช้ตัวอะไรตีบ้างและเซตตัวละครที่ใช้ตีเนี่ยเป็นอะไรบ้างนั่นเองครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าทุกคนน่าจะได้ประโยชน์ไปกันแหละนะครับประมาณนี้ครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับหวังว่าจะเล่นเกมกันอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับแล้วก็ขอให้ผ่านแล้วก็ขอให้ได้ไอเทมกันอย่างดีๆกันทุกคนเลยแล้วกันนะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ